ถ้าปล่อยปละละเลยให้โรคประจำตัวที่มีมาแต่เกิดกำเริบ กระทั่งทำร้ายเราจนตายเอง วงเล็บนะครับโดยที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีอยู่แต่ไม่ยอมรักษา อันนี้มันจะเหมือนกับการฆ่าตัวตายทางอ้อมไหมคะ โดยอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าถ้ารักษาก็ต้องไปกู้คนอื่นมาจนเป็นหนี้ แล้วสุดท้ายการรักษานี้ก็ไม่สิ้นสุดต้องกินยาอย่างหนึ่งตลอดชีวิต เป็นภาระทั้งตนเองและคนอื่นด้วย ตอบง่ายๆแบบคร่าวๆก่อนนะว่า มันไม่เหมือนการฆ่าตัวตาย การฆ่าตัวตายหมายความว่านะไม่มีโรคไม่มีภัยไม่มีอะไรเบียดเบียนอยู่ๆเราก็จะไปทำให้ร่างกายมันหยุดทำงานซะ แต่อันนี้ร่างกายมันกำลัง นับถอยหลัง สู่การหยุดทำงานโดยตัวของมันเองโดยมีโรคมีวิบากเก่าอะไรบางอย่างนั่นแหละมันเบียดเบียนอยู่ อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ไปพยายามรักษามันก็ตาม เนื่องจากมีเงื่อนไข แล้วว่า นะถ้าพยายามรักษายังไงมันก็ต้องมีอาการเรื้อรังยืดเยื้ออยู่ดี นะไม่ใช่ว่ารักษาแล้วจะหายแถมยังต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะก็โอเคถือว่าไม่ได้ฆ่าตัวตายนะแต่ว่าพิจารณาเห็นแล้วว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรา ไม่อยากจะให้มันเป็นภาระแก่ใครนะครับ ร่างกายเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ ไม่ไม่ว่าหรอกนะ บางคนคือปล่อยให้ โรค กำเริบถึงจุดหนึ่งที่มันทนไม่ไหวแล้วแล้วจะไป ทำให้มันหยุดทำร่างกายมันหยุดทำงานเร็วขึ้นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ว่าเลยนะแต่ สำคัญที่ตรงนี้วิธีที่เรานับถอยหลังสู่การหยุดทำงานของร่างกาย สำคัญที่ตรงนี้จริงๆคือพระพุทธเจ้าท่านให้เน้นว่ามีสติอยู่หรือเปล่าคำว่ามีสติอยู่ไม่ใช่รู้สึกตัวโดยไม่มีเป้าหมายนะไม่ใช่มานึกว่านี่ฉันรู้สึกตัวฉันรู้สึกตัวฉันรู้สึกตัวอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาแค่นั้นแต่ท่านให้เอาทุกขเวทนาทางกายที่กำลังปรากฏอยู่ในขณะถอยหลังสู่การหยุดทำงานของร่างกายนั่นแหละมาเป็นตัวตั้ง คนที่เจ็บคนที่ป่วยเนี่ยนะโดยเฉพาะคนที่ใกล้ตายคนที่มันจะมีโรคภัยเบียดเบียนมันจะมีทุกขเวทนาทางกายเข้ามา ทำให้ชีวิตไม่มีความสุข เหมือนเป็นคลื่นแทรกคลื่นคลื่นรบกวนนะที่จะทำให้จิตใจเนี่ยกระสับกระส่าย แต่ถ้าหากว่าเราเอามาเป็นอุปกรณ์เจริญสตินะเหมือนกับสมัยที่ เอ่อเหมือนกับพระโคธิกะนะลองไปเสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ต ท่านเจ็บป่วยอย่างหนักเลยนะแล้วก็ เอ่อ ขณะที่กำลังจะตาย ด้วยวิธีของท่านเนี่ยนะคือคือท่านไม่ได้ ท่านท่านทนไม่ไหวท่านก็เลย เอ่อเร่งรัดให้ร่างกายหยุดทำงานเร็วขึ้นนิดนึง นะโดยการทำให้เกิดบาดแผลในร่างกายให้มัน เป็นการระบายเลือดออกมาเลือดเสียๆอะไรแบบเนี้ยนะท่านก็รู้ว่าเดี๋ยวท่านก็จะ ไม่มีชีวิตอยู่แล้วคือหมายความว่าอาการท่านเพียบอยู่แล้วไม่ใช่ว่าท่านไปฆ่าตัวตายแบบ เอ่อ ยังยังไม่ทันเพียบหนักแล้วนั่นนะแต่แต่มันมีจุดหนึ่งที่ท่านทนอาพาธไม่ไหวแล้วก็ ถ้าคือคือในพระคัมภีร์ไม่ได้ระบุ ว่า มันเป็นโรคอะไรนะแต่ว่าก็ท่านท่านก็ใช้วิธีกรีดเลือดนะ ให้ให้เลือดให้เลือดที่เป็นพิษเนี่ยมันออกมาเสร็จแล้วท่านก็ดูในระหว่างนั้นแหละว่าทุกขเวทนามันแก่กล้า มันกำเริบขึ้นมาอย่างหนักนะแล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายไปนะท่านก็ดูดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดสติเกิดสมาธิ เห็นความจริงว่าทุกขเวทนาเนี่ยมันไม่เที่ยงทุกขเวทนาทางกายเนี่ยมันสักแต่เป็นสภาวะธรรม กระทั่งมองเห็นว่าแม้กระทั่งร่างกายที่ท่าน ที่จิตท่านครองอยู่ก็เป็นเพียงสภาวะของธรรมะ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยท่านก็สามารถบรรลุถึงอรหัตผลได้ อันนี้ฟังดีๆนะ ไม่ได้บอกให้เร่งรัด เพราะว่า เอ่อเรายังไม่ได้เจริญสติถึงขั้นนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะไป เร่งรัดอะไรแต่ถ้าหากว่ามันจะ ต้องเป็นไปอยู่แล้วโดยที่เรารู้สึกว่าไม่อยากไปพยายามยื้อมันนะก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่จะต้องกังวลว่านี่คือบาปนี่คือกรรม ขออย่างเดียว ว่าเวลาที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยเจริญสติให้มากที่สุดรอ จังหวะที่มันจะสิ้นสุดด้วย การ มีความพร้อมนะถ้าหากว่า ก็เนี่ยมี ผมก็เจอมาหลายราย ที่ รู้ตัวว่า ใกล้จะ ใกล้จะไปแล้วเนี่ยบางคนเหลือไม่กี่อาทิตย์บางคนเหลือไม่กี่เดือนอะไรแบบนี้เนี่ยนะก็ส่วนใหญ่เห็นสีหน้าสีตามีความสุขยิ่งกว่าคนที่จะ มีชีวิตต่อไปนานๆซะอีกนะแล้วก็ลักษณะของคนที่ มี ความพร้อมที่จะต้อนรับความตายเนี่ยนะ โดยมากก็จะ เอ่อเป็นพวกที่ พวกที่รู้เลยอะว่า ตายเมื่อไหร่สบายเมื่อนั้น นะครับ อย่าอย่าไปมองอย่าไปมองว่าไอ้การที่เราพยายามยื้อเนี่ยนะมันมันคือ เอ่อการ การทำบุญเสมอไปนะ ขอให้มองว่าจะยื้อไว้หรือว่าจะปล่อยเนี่ยดูที่ว่าเรา มีสติในการยื้อหรือว่ามีสติในการปล่อยแค่ไหน นะถ้าหากว่ามีสติอยู่แล้วก็เห็นว่าร่างกายเห็นว่าสภาวะทางจิตทางใจเนี่ยมันเป็นของที่ไม่น่าเอาเป็นของไม่เที่ยง นะมันดีเสมอแหละ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคือ ขอขอบอกไว้นิดหนึ่ง ถึงแม้ว่า ในช่วง คือคือเราสมมติว่าเราไม่รู้นะว่าจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ เอ่อ จะนานหรือว่าจะสั้นเพียงใดก็ตามเนี่ยนะ ขอให้ขอให้มองแล้วกันว่ามันเป็นเวลาที่มีค่าที่สุดในชีวิต จะเหลือแค่สองวันหรือจะเหลืออีกสองปี ถ้าหากว่า เรามีความเตรียมพร้อมทั้งในเรื่องของ การที่จะ ทำใจให้มันถอนออกไปจากโลกนี้นะถอนด้วยการให้ทานถอนด้วยการรักษาศีลถอนด้วยการเจริญสติคืออะไรอะไรที่แล้วแล้วมาเนี่ยอภัยให้หมดปล่อยให้หมดนะ แล้วก็ไอ้อะไรที่เรายังรักษาเป็นศีลเป็นคำพูดที่มันมีความสว่างมีความนุ่มนวลไม่ได้เราเราพยายามทำซะคือสร้าง สร้างฐานนะของไอ้ลักษณะของใจที่มันไม่คล้องไม่ติดไม่เกี่ยวอยู่กับโลกให้มากที่สุดนะแล้วก็ สุดท้ายก็คือเจริญสตินะครับ จะมีสภาพร่างกายที่มันแย่แค่ไหนเราเราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนนี้ที่มันยังดีๆอยู่ที่มีสติสามารถเขียนสามารถพูดสามารถอ่านได้สามารถฟังได้อย่างนี้แหละนะให้สติที่มันยังดีอยู่เนี่ยทำงานให้เต็มที่ ชีวิตที่เหลืออยู่จะนานแค่ไหนไม่สำคัญสำคัญที่ว่ามันมีค่ากับเราที่สุดในชีวิตก็แล้วกัน